ปลูกไม่เยอะไม่แน่นก็ทำโฆษณาได้ง่ายจัง สร้างคอนเซ็ปต์โฆษณาง่าย เช่น ไม่ต้องพักฟื้น ซึ่งไม่จริงค่ะ ทำไมช่วงนี้เห็นโฆษณา Long Hair เยอะจัง ความคิดของหมอเบญนะคะ เป็นเพราะ หนึ่ง สามารถทำรีวิวได้ง่ายและเร็วไม่ต้องรอระยะเวลา เพราะโดยปกติแล้วการปลูกผมเราจะต้องรอระยะเวลาที่ สิบถึงสิบสอง เดือน เพื่อดูผลลัพธ์ที่ปลายทางของคนไข้ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันมีการหลั่งไหลเข้ามาของแพทย์ในธุรกิจของการปลูกผมเป็นจำนวนมาก การโฆษณารอไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีการทำ Long Hair เพื่อเน้นในประโยชน์ของในเรื่องของการโฆษณา สามารถทำรีวิวที่ สอง สัปดาห์ได้ หลังจากนั้นที่ปลายทางผมคนไข้จะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ไม่มีใครรู้ สอง สร้างคอนเซปต์ในการโฆษณาง่าย เช่น บอกว่าไม่ต้องพักฟื้น ซึ่งไม่จริงค่ะ ศัลยกรรมทุกประเภทมีการพักฟื้น หรือจะบอกว่าได้ผมยาวเลย ซึ่งอันนี้ก็จริงไม่หมดนะคะ เพราะหลังจาก สอง สัปดาห์ผมยาวต่างๆเหล่านั้นก็จะร่วงไปก่อนเหมือนเดิม และข้อที่ สาม ปลูกไม่เยอะไม่แน่นก็ทำโฆษณาได้ง่ายจังค่ะ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าลักษณะความยาวของผมสามารถสร้างการลวงตาได้ ปลูกไม่เยอะไม่แน่นก็สามารถหวีเสยขึ้นไปทำให้คนไข้ดูภาพแล้วอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอ้อปลูกเยอะปลูกแน่น ทั้งๆที่จริงๆแล้วปลูกนิดเดียว ต้องการความจริงคุยกับหมอเบญหรือให้กำลังใจหมอเบญเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้นะคะ